คุณเคยประสบปัญหารองเท้าล้นบ้านหรือเปล่า รองเท้าเยอะแต่อยากเก็บให้ดูสวย ป้ายยากล่องใส่รองเท้าพลาสติกแข็งใส วัสดุอะคริลิกหนาอย่างดี ไม่ใช่พลาสติกบางๆนะบอกเลย ตัวกล่องทำจากพลาสติกหนา การประกอบก็ง่ายมาก มีชิ้นส่วนไม่กี่อย่าง ต่อเองได้สบายเลย ไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วย จุดเด่นอีกอย่างคือ ฝาเปิดด้านหน้า เป็นอะคริลิกใส มองเห็นรองเท้าชัดแจ๋ว แถมมีแม่เหล็กดูดปิดแน่น สามารถวางซ้อนทับกันได้หลายชั้นมาก แข็งแรงโคตรๆ ไม่ต้องกลัวบิดงอหรือเสียรูปเลย จะ DIY กำแพงรองเท้าแบบไหนก็จัดไป รองเท้าผ้าใบเบอร์ใหญ่ๆ ก็ใส่ได้สบายครับ วางโชว์สวยๆ จัดเป็นระเบียบสุดๆ แถมกันฝุ่นกันกลิ่นได้ด้วยนะ ใครเป็นสายเก็บสะสมรองเท้าต้องมี เปลี่ยนห้องให้เป็นแกลเลอรี่ได้เลย คุ้มมาก มีโปรซื้อเยอะแถมเยอะ กดตะกร้าได้เลยจ้า